ทางเดียวกันเลยอ่ะ
เฮ้ยทอมดี้จริง
สวัสดีครับ อยู่ห้องแต่งตัวครับผม เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะฮะ อีกสักครู่หนึ่งนะครับผม ใครไม่มาเขาบอกว่าเสียดายแย่เลยนะฮะ
จากกันในรถไหมครับ
เดี๋ยว กระลอกครับ
ว่าไมเคิลแจ็คสันมากกว่าไอ้สัตว์
ไอ้บอกผมเนี่ยไอ้ดื้อหัวสวัสดีครับ ก็ วันนี้พบกับพวกเราวงนิมาซิกนะก็ คอนเสิร์ตที่เราจะคาดหวังคุณบอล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 ครับบอลออกทีวีออกทีวีออกทีวี
แป๊บนึงขอเซ็ตผมก่อนครับ
โอ้ นะฮะนี่ครับ มีพี่ยูมาช่วยดูแลทุกอย่างนะครับ ขอบคุณ
มาดูแลน้อง
เอมมี่มาแล้ว พี่บอล มาแล้วเอมมี่มาแล้ว
เฮเลนครับ ดีเจสวยๆของเรานะฮะ คุณตู้ฮะ
ต้าครับ
เดี๋ยวไปนั่งใน
ไม่เห็นหน้าผมครับ เห็นแต่แฟนผม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยทำไมเดินทะลุจอมาเลยอ่ะ
เอมี่ครับ
เอมี่
พอดีเลย Socialcam อยู่พอดีเลย
จริงเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Congratulations
หน้าเวทีเฮ้ย
ให้บนเวทีดิ ให้บนเวที